Hey, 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 hey. Your lipstick stain on the front lobe of my left side brain. I knew I wouldn't forget you, and so I went and let you blow my mind. You blow my mind, your sweet moonbeam. The smell of you in every single dream I dream. I knew when we collided, you're the one I have decided who's one of my kind. Ooh, oh, oh. Hey, soul sister, ain't that Mr. Mister on the radio? Stereo, the way you move ain't fair, you know. Hey, soul sister, I don't wanna miss a single thing you do tonight. Hey, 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 hey. Oh, just in time. I'm so glad you have a one-track mind like me. You gave my life direction, a game show love connection we can't deny. I'm so obsessed. My heart is bound to beat right out my untrimmed chest. I believe in you like a virgin, you're Madonna, and I'm always gonna wanna blow your mind. Hey, soul sister,
พร้อมพร้อมค่ะ 3 4 ฮิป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 โปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอายมันเดินอุ้ยอายลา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 ฮิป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 โปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอายมันเดินอุ้ยอายลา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 
tonight.
พร้อม
3 4
ไก่ย่างกระเทยไก่ย่างกระเทยมันจะไป เสริมนมมันจะไปเสริมนมเสริมข้างซ้ายเสริมข้างขวาอึมจริงๆอึมจริงๆอึมจริงๆไก่ย่างกะเทยไก่ย่างกะเทยมันจะไปเสริมนมมันจะไปเสริมนมเสริมข้างซ้ายเสริมข้างขวาอึมจริงๆอึมจริงๆอึมจริงๆ
Sister,
เอายังเอายัง
Hey, soul sister, I don't wanna miss a single thing you do.
ฮิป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 โปตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอายมันเดินอุ้ยอายลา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 ฮิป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 โปตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอายมันเดินอุ้ยอายลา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  ไม่พอ
Said I don't want to walk this earth if I gotta do it solo.
ก็ยินดีด้วยกับน้องทั้งสองคนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็จบแล้วแต่ว่าบางทีเราอาจจะคิดว่ามันแบบเราจบแล้วเราดีใจแต่จริงๆแล้วมันเป็นเหมือนแบบว่าแค่จุดเริ่มต้นในการทำงาน เรายังต้องเจออะไรอีกเยอะใช้ความอดทนความพยายามที่เราสะสมมาตอน 4 ปีที่เรียนนะคะมันจะได้นำไปใช้ตอนที่เราเรียนจบแล้ว อันนั้นน่ะมันคือการใช้ชีวิตจริงๆของเราหลังจากที่เราจบการศึกษาไป มันเหมือน เราแบบว่าสะสมมา4 ปีเราก็นำไปใช้ตอนที่เราทำงานแล้วกันก็สู้ๆกัน
ก็
See, we was like the dynamic duo.
อะไร
อ่า
อ๋อ ยินดีด้วยนะคะที่ เรียนจบแล้ว ยังไงก็อย่าลืมมาเลี้ยงตระกูลด้วย
อ่า
เลี้ยง MK ด้วยก็ดีนะ อ๋อแล้วก็ขอให้พี่มีแฟนหล่อๆรวยๆมาจีบเยอะๆแค่นี้ละค่ะ
<laughs> อ่าครับผม
ค่ะก็เหมือนกันค่ะยินดีด้วย ก็ขอให้พี่ทำงานอย่างมีความสุขค่ะ
ครับผม
ในร่มเลย
เริ่มจากน้องเลยเลยฮะ
รวมกันได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะเริ่มกันได้ค่ะ เอาเลยครับ
เลยเอาเลยค่ะ
ดีใจกับพี่ๆนะคะที่จบ
ก็ยินดีกับพี่ๆด้วยนะคะ
เหมือนจะไม่จบ
อย่ายิ้มเฉย
ดีใจด้วยค่ะ
อันนี้ก็ดีใจ
ขอให้มีความสุขกับการทำงานนะคะ
I don't wanna walk around Said I don't want to walk this earth if I gotta do it solo. You was the beat onto my top line, put us together and you'd have to hit the rewind. See, you give me a purpose, now I'm getting nervous that my heart will never sing again. When we was running up the airways, they knew us from the Virgin Islands to the UK. See, we was on the way to the platinum and gold. Never thought that you'd go, but you did. Yeah, you did. And baby, you left and sailed away alone, alone. And now you got me trapped up on this island with nowhere to get home. And I don't wanna go.
บางเวลาฉันทำผิด เธอยังยอมอภัย ไม่ใช่คนที่โชคดี ที่เกิดมามีทุกสิ่ง แต่ฉันโชคดีจริงๆที่มีเธอ ไม่จากไปไหน เมื่อยามที่ฉันไว้วันแรงใจหล่อเลี้ยงทุกวัน ลูกซึ้งและขอบพระคุณ จะตอบแทนความรักที่แสนยิ่งใหญ่ ที่มีให้เต็มล้นใจ และทดแทนค่าสิ่งนั้น